สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บางกระเจ้านะคะ อยู่ที่ร้านพี่เดือนโต๊ะเดียวนะคะ วันนี้พี่เดือนนะคะ มีอาหารทะเลแบบว่ามากมายหลากหลายมากเดี๋ยวให้พี่เดือนแนะนำเมนูนะคะ ว่าแต่ละเมนูคืออะไรบ้างเมนูแรกเลยค่ะ
อันนี้ผัดฉ่าปลาดุกทะเล อันนี้นานๆมาทีนะ อันนี้รู้สึกก็จะ2 ปีละถึงจะได้ขึ้นมาปลาดุกทะเล
เฮ้ย
ที่ธรรมชาตินะ
จริง
ธรรมชาตินะ แต่ถ้าปูแบบที่ไม่ธรรมชาติอะมันมีเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่อันนี้ธรรมชาติ
ที่ว่าจับได้จับไม่ได้มา2 ปีแล้ว
ใช่ใช่
โอ้โห
ส่วนอันนี้ปลากระพง
อันนี้
ก็อันนี้จางอวนที่นอกทะเล
ที่ว่าจับมา ตรงนี้ใช่ป่ะนี่นะฮะติดริมทะเลเลยนะครับ
ใช่
ตรงเนี้ยเดินเดินไปก็ถึงแล้ว
อันเนี้ยมีทั้งทุกนี่อยู่แล้ว
มีตลอดอยู่แล้ว
มีตลอด และส่วนนี้
นี่ปูไข่
อันนี้ปูทะเล
ปูไข่
ไข่ผัดผงกะหรี่
โชว์ไข่
ดูไข่นะคะท่านผู้ชม ไข่เน้นๆ
คือสั่งเป็นกิโลได้เลย
ใช่ ที่เห็นจานพูนๆนี่คือสั่งยกตัวทุกอย่างยกเป็นกิโล
อันนี้กิโลเท่าไหร่ไข่
อันนี้ปูไข่นี้กิโลละ650
แล้วก็ผัดเลยมันผัดอะไรได้บ้างครับพี่ของพี่
อันนี้ผัดผงกะหรี่ ผัดกะเพราก็ได
ผัด้กะเพราก็ได้
ผัดพริกไทยดำก็ได้ ผัดพริกเผา
อืม
แต่ถ้าเมนูเด่นๆเลยที่ร้านน่ะ คนมาก็คือผัดพริกเผา
อืม
แค่กินคนละกินรสจัดๆไม่เหมือนผัดผงกะหรี่ที่ออกรสจืดเด็กทานได้
อืม อืมแล้วอันนี้ครับปลา
อันนี้เขาเรียก ถ้าจะเรียกนี่ก็เรียกปลาอีคุด
อีกุด
ปลาอีคุด
กุดนี่ครับแกงส้ม
อันนี้เขาเรียกแกงชักส้ม
แบบโคตรอร่อยเลย
แกงไม่ใส่ผัก
แกงไม่ใส่ผักนะครับ
ชักส้ม
แกงส้ม
รสแบบจัดจ้านมานี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
เขาจะนิยมคือส่วนมากแล้วจะใช้แกงหัวปลา
อืม สุดยอดนะครับร้านพี่เดือนโต๊ะเดียวนะครับเปิดทุกวันใช่ไหมพี่
เปิดทุกวัน แต่ต้องดูของหน้าร้านอย่างเดียว
คือโทรมาได้เบอร์อะไรครับ
0861713661
อันนี้อยู่กระซ้าขาว
พิมพ์ Google เลย พิมพ์ว่าเดือนโต๊ะเดียว
Google เลย
ก็จะขึ้นเลย
ทั้งร้านมีอยู่โต๊ะเดียวนะครับ <laughs> ต้องมาสั่งแถวนี้เป็นแหล่งทำกะปิที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ใช่
มีกะปิมากที่สุดกะปิพี่เขาก็ทำ พวกอาหารทะเลมีหลายอย่างมีกุ้งมีหมึกแล้วแต่วันใช่ป่ะแล้วแต่ว่าจับได้คือสดสด
ใช่
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อาหารทะเลคือล็อกไม่ได้ว่าเราจะต้องแบบนี้อะไรแบบนี้ แต่หลักๆเลยที่จะมีที่ร้านคือปูทะเล
อืม นั่นเนี่ย
เพราะว่าที่ร้านจะเด่นเรื่องปูทะเล
ทั้งปูเนื้อปูไข่โทรมาถามก่อนได้ผมนี่เป็นลูกค้าประจำพี่เขานะครับเขาต้องมารับประกันว่าอร่อยถูกแน่นอนสุดยอดคือคิดถึงอาหารเลยจะมากินผมต้องมากินที่นี่เท่านั้นเพราะว่ามันสดอร่อยฝีมือแบบ
ใช่ ปู
มันอร่อยจริงๆอะแบบ
อันนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะ ที่ร้านจะไม่ใส่ผงชูรส
โอ้โห แน่นอนอะของพี่เขาเนี่ยแบบ แน่นอนเลยอร่อยอร่อยอร่อยมากๆอะอร่อยแบบโคตรๆอะคือต้องมากินตลอดอะผมแบบผมกินมาเยอะแล้วแล้วราคาไม่ได้แพงแบบยกเป็นกิโลแบบ มันใช่มากถ้าคนที่แบบว่า ตามหาเพื่อนผมมาจากลูกพี่ผมมาจากออสเตรเลียเพื่อนมาจากออสเตรเลียก็แนะนำมาที่นี่โหชอบชอบมากเพื่อนๆแบบสุดยอดอะทั้งกะปิทั้งอะไรแกงส้มมันนี้แบบอื้อหืออร่อยอะ แบบ มันใช่อ่ะโอ้โหจะกระเด็นเข้าไปในกล้องแล้ว <laughs> สุดยอดโอเคถ้ายังไงใครอยากมาทานก็แวะมาได้บอกเลยว่าอร่อยไม่แพง สดสะอาดครบมันใช่จริงๆเดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับโอเค ไปแล้ว